อืมครับ
เนี่ย
วันนี้เมื่อกี้ไปสวนพี่ธง
นี่
วันนี้มาสวนพี่น้อยของเรานะครับ นี่อยู่ตรงวัดเลย
นี่นี่อัน อันนี้อันนี้ที่ปุ๋ยจริงๆปุ๋ยจริง
ปุ๋ยพออันนี้ใส่แต่ก่อนนี้เราเราไม่ต้องพูดถึงยี่ห้อเขา
ๆใช่
ใส่ตัวอื่นมันมันก็ไม่ตอบไม่ตอบสนอง
แต่นั้น อีอีทีแรกก็ผิวมันจะอย่างนี้
ตอนแรกซื้อเป็นอย่างนี้
ดำ
อืม
ก่อนจะใส่ตัวนี้
เอออย่างนี้เออ
อืมใช่
ก่อนใส่ หลัง
พอ
เออ
จากใส่
พอพอหลังจากใส่มันมันก็เนี่ยเนี่ย
อันนี้ สีนี้
นวล
นวล
ขึ้นนวลจริงเลยพี่
เออ
เออ จริง
มันเห็นชัดเลย
จริง
อืม
แล้วแล้ว
ถ้าขึ้นสีอย่างนี้ใครง่ายเลย
แล้วแล้วรูปทรงมันก็ได้
เออ
เออได้ไม่งง
แต่ไม่ได้ใส่นั่นมัน
เออ
ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้รูปอืม
เป็นอย่างนี้ทำไมใส่สิบเจ็ดคุณศึก
อืมรูปทรงมันจะแหลม
เออ
มันจะแหลม
นี่แค่ปุ๋ยลูกเดียวนะ
ไปลูกเดียว
นี่นี่ใส่ไปลูกเดียว
ทุกวันมาลูกหนึ่ง
เออลูกเดียว
จะไปลูกหนึ่ง แต่ก่อนนี้ยอดมันก็จะไม่ไป
ไม่ไป
เออไม่ไป
นี่หลังจากใส่แล้วมันมันแตกต่างกันนะนี่ เนี่ยอันนี้คือก่อนนะครับเพราะว่ามันเจออากาศนี่
นี่มันหนาวสุด
มันหนาวสุดแล้วมันเจอสภาพเนี้ยมันใช่ว่า นี่หลังจากใส่สิบเจ็ดไปครับ
ตั้งกระปุกประมาณสองเดือนแล้วนี่
มันอ่ะ เนี่ยแปลกเลยทอดยามาเนี่ย ยอดมันใสเลยนะพี่น้อย นะ
อืม
ยอดยอดยอดมันใสขึ้นเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ยเห็นปะ
เออ
ยอดยอดมันเหมือนมัน อีอันเนี้ยมัน
เออ
มาเห็นไหมเนี่ยยังยังดูลูกอะลูกจะตรงได้อะ
ลูกโต่งงงอ่ะเพราะเพราะ
ตอนนั้นงอหมดเลยอะ
ก่อนจะใส่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะมันจะมา
งอแล้วลูกดำ
น่ะไหม
ก่อนใส่สิบเจ็ดจะเป็นทรงนี้นะ
เออ
หลังใส่เป็นทรงนี้อ่ะพูดเหมือนโม้นะฮะไม่ได้โม้นะครับนี่มาดูมาดูพื้นที่จริงเลย
เนี่ย เนี่ยดูดูดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยลูกมันจะออกนวลหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
นวลจริงเหรอพี่
เนี่ย
เออ
นวลเนี่ยเนี่ย
อืม นวลและตรงงงมากเลย
อืม เนี่ยตรง
เออตรง
เนี่ยเห็นไหมนอนนอนเนินอยู่เนี่ยตรง
เออ นอนนวลหมดเลย
นี่นี่
ขึ้นนวล
แตงเนี่ยตั้งกระปุกมันน่าจะได้สองเดือนแล้ว
เออ โอ้ถ้าไม่เจอหนาวเนี่ยแต่มันก็ยอดมันก็ไปเนี่ย
อืมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมไป
อ่า
ไออันอันนี้
ก่อนก่อนใส่สิบเจ็ดเป็นยังไงก่อนใส่สิบเจ็ดมันจะอั้นแล้ว
โอ้
ก่อนจะใส่สิบเจ็ดมันมันไม่ไปโอ้
อืม ก็ก็ต้องปรึกษาอาจารย์ธงแล้ว
นั่น เออนี่ยอดยอดไปเหรอนี่
อืม
นี่ยอดไปครับ
มาเดินมาทางนี้เดินเรื่อยๆมาเดี๋ยวจะข้ามไปดงเล็ก
เออ ตรงใหม่นู้ยาวเลยตรงนี้ไปกี่ไร่อย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็ประมาณสามเหมือนกัน
เออ
แต่ก็เก็บเป็นตันไปแล้ว
อาจารย์ธงเขาว่า
เออ
ถ้ามันไม่เสียนะ อีดงเนี้ย
อืม ผู้ฝัน
ไม่มีรถเข็นหรอกซ่องตันขึ้นเขาว่า
ไม่มี เพราะมันเจอหนาว
โอ้โห
ตอนเจอหนาวไม่ไป
เขาเขาเรียกอาจารย์
อืม
เขามาซอก
เขาเรียกอาจารย์
ไม่
ซอกทุกวันเลยอะ
เลย
แต่ลูกมันตรงหมดเลย
ได้เห็นไหม
เออ
จุดหลังเออ
เนี่ย
เข้าไม่ดีแต่ลูก
เนี่ย
ลูกสวย
สวยอะ
นี่จะเราเปรียบเทียบได้ชัดเจนไง
ไม่อย่างนั้นไม่ไปเอาหรอก
เออใช่มันลูกมันลูกมันแปลกงง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เปรียบเทียบชัดเจนเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
ดูด้วยเนี่ยเห็นไหมดูความดกมันก็มีเห็นปะ
มันเป็นที่ปุ๋ยแหละพี่เพราะว่านี่เนี่ยลูกนวล
เออ อืมลูกนวล
เป็นที่ปุ๋ย
ลูกนวล ปุ๋ยปุ๋ย
อืม
เออ
พี่ปุ้ย
เห็นชัดเลย น่าเชื่อ
อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงเล็ก
อืม สิบเจ็ดนะ
เนี่ย
สิบเจ็ดสิบเจ็ดตราคุณศึก
แน่นอน
แน่นอนเนี่ย เดินตามไปเลยเนี่ย นี่ครับวัดคุณสาร คุณสารน้องไร่แต่เรามาเคยไปปิดทอง นี่ มาดูของ พี่น้อย แต่น้องไร่น้องกอก
เนี่ยหนองไร่
น้องไร่เหรออ๋อนี่น้องไร่นี่น้องไร่ครับ
อันนี้ของแท้
เออ แต่อ้วนมาทุกที่ ลูกค้าปลูกตรงไหนขอให้เรารู้ไปหมดครับ ถ้าระยะทางไม่ถึงร้อยกิโล <laughs> โอ้
นี่ปลูกหน่อยเดียว
ปลูกหน่อยเดียวกี่ไร่ครับหน่อยเดียว
ประมาณสักสามไร่
นี่สามไร่ครับดูสิครับโอ้ ตัวนี้โตดีแน่เพราะว่ามันมันร้อนแล้ว นี่แหละสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกยูเรียนะปรึ๊ดไปดูเถอะ
นี่นี่ยังไม่ได้บวก
ใช่บวกตรงนี้ปรึ๊ด พอยูเรียมันไปปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ
อืม
พระเจ้า สวย
<laughs>
นะ ไม่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อันนี้ศิษย์อาจารย์ธง
เจออาจารย์ธงเลยนะครับนี่ เสมอ
อืมอันนี้
เสมอเป๊ะตรงนี้
อันนี้ศิษย์อาจารย์ธง
เพราะว่ายอดมันแหลมเพราะว่าอะไรมันมันไม่มีหนาวกั้นแล้วถ้าอย่างเงี้ยคือมันมันไปอยู่แล้ว
อ่า
นี่ไม่ใช่น้อยครับนี่นู่น นู่น
สามไร่กว่า
ตามไร่กว่า
แปลงนี้
นี่จะเอามาใส่ก็มาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ เอายูเรียมาใส่ตรงนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมาใส่นี่ใส่โน่นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมาใส่นี่
ใช่ เฮ้ยอยู่เหลี่ยมนู่น อ่า เออสิบเจ็ดไอ
ยี่สิบเอ็ดสามสาม
เออจะใส่นี่
มาใส่ตรงเล็ก
เออ
พอตอนใหญ่ก็ต้องใส่สิบเจ็ด แต่จะมีสูตรใหม่อีกสูตรขยายลูก
เออ ที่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 ว่า
อืม อืม
เขาใส่ใส่น้ำหยดยังไงเหรอ
เออ
อ่ะรู้ไหม
ไม่รู้
ไปดูไหม
ป่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ดู
นะ
แล้วก็เผยแพร่
นี่แหละครับเพราะว่าปุ๋ยมันมันเป็นปุ๋ย
นี่นะ
เบาครับ
เนี่ยผมผมปลูกสามวันนะ
อืม อืม
ปลูกเอง เนี่ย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 หนึ่งวัน
อืม โอ้
หนึ่งวันมามาตำเนี้ย
อืม
แล้วก็สองวัน สองวันเนี่ยสามวันลูกเล็กนู่น
อืม
ปลูกสามวันวันเดียวปลูกไม่เสร็จ
อืม ไม่เสร็จ สวย นั่นแหละฉีดตัวนั้นเลยพี่น้อย
อืม
ที่ผมให้มาเนี่ย ยอดมันจะพุ่งพรุดเลยใช่ฉีดเลย ตอนนี้เราเจออย่างนี้แล้วพอฉีดไปมันจะยอดมันจะอวบพุ่งเลย ทางดินก็ใส่ตัวนั้นแหละ อืม
หน่อยเดียว
โอ้สามไร่แตงแตงเราใส่วันนั่นแหละ อืม
อย่างนั้นมันไม่รู้สึกรู้เหมือนจะรวยเมื่อไหร่
มันไม่ได้ตังค์หรอกถ้าปลูกน้อย
เออ
อืม โอ้นู่นถังน้ำจำได้แล้วนู่น
เออ
ถังน้ำ
เออ
มันไม่ตันเนี่ยมันทะลุได้นี่
ไม่ง่ายไม่ตัน
ไม่ตัน
นั่นน่ะทะลุไปแล้วเลี้ยวขวาก็ไปบ้านผมไง
อืม โอ้เราไปเจอบ้านนั่นไงอะไรวะ
บ้านใคร
พี่ไอ้ไอ้บอย
บอยได้
บอยปลูกมะเขือเยอะ อ่า
คอยช่วยไปทางนู้น
อ้าวทางน้ำเหมือนกันคนละทางเหรอ
เออคนละลูก คนละลูก
แล้วก็เข้าทางเขาละไกลเนาะ
อืมนี่นี่อันนี้นู่นวัดใหญ่ของเราไกลแล้วก็มานี่
โอ้ทางสีเหมือนกัน
บ้านผมไปทางนู้น
อืม
นี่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 อันนี้ห่างจากเมื่อกี้นี้สองวัน
นี่มันทำนาแล้วนี่
ฮะ
ทำนาบ่อ้อย
นะ
นา โอ้ทำดี
ได้ปุ๋ยมา โอ้ดำดูดแห้งเลย
เนี่ย ค่ะอืม
เนี่ยพอได้ปุ๋ยมาแล้ว
นี่กากกันนิดเดียวเนี่ย
เราก็ใส่ในถังนี้แหละปุ๋ยอ่ะ
เออ
ลูกหนึ่งเลย แล้วก็แบ่งเลยใส่ห้าวันแล้วก็แบ่งน้ำตักใส่ถังนี้
เออ
เอาถังนี้ดูดนู่นแล้วก็ไปเถอะไปไหนก็ไป
นี่ นี่ก็เรียกว่าสูตรนี้เป็นสูตรไทยประดิษฐ์นะครับ
เออไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์
ไม่ใช่เป็น เราเราแล้วไปได้ดีด้วยนี่นี่
จะดูดอะไรก็ดูด
แล้วดูดปั๊บเอาน้ำนู่น
อืมออกคอนี่ไปนู่นเลยนู่นไปแล้ว
น้ำนี่ดูดอะไรมาเนี่ยน้ำน้ำบาดาลดูดขึ้นมาปั๊บ
น้ำบาดาล อ่าดูดน้ำปุ๋ยเข้าไปด้วย
ปุ๋ย ดูดปุ๋ยไปด้วย
อ่าแล้วก็ออกมา
ไปพร้อมน้ำเลย
ออกไปนู่นเลยไปเถอะไปไหนก็ไป
โอ้ถ้าสปริงเกอร์ตาย
แต่สปริงเกอร์ไม่ได้ดิ
โอ้
ไม่ได้หรอกนี่โอ้โห
สปริงเกอร์ไม่ได้
บังคับบังคับอาหารให้กินไม่ได้
เออ
เนี่ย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 ได้ปุ๋ยลูกหนึ่งเราก็มาใส่ถังนี้เลย
ใส่ทางนี้
สมมติเราถังนี้แบ่งแบ่งเป็นสิบ สิบวัน
อืม อืม
นะวันละห้าโลเราเราก็แบ่งเลย ว่าสองร้อยลิตรใช่ไหมเราก็เอาวันละสิบลิตร
อืม อืม สิบลิตรตัก ไปใส่โน่น
เออสิบลิตรก็ได้ ก็ได้ ถ้าถ้าตักถี่ยี่สิบลิตรก็ได้สิบวัน
อืม อืม สิบวัน
อืม
ประหยัดค่อยประหยัดเลย
อ่าแต่แต่ถ้าเมื่อเราอยากจะใช้เยอะกว่านั้น เราก็ใช้ห้าวันลูกหนึ่ง
อืมอืม
เราก็ตักน้ำมันเนี้ยไปใส่นู่น
ใส่นี่
ดูดไปแต่แต่พอน้ำใส่แล้วเราเอาน้ำผสม
อืม อ๋
แล้วก็
อ
น้ำผสมให้เต็มถังอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบ่งอีกทีนึงสมมติว่าเราเราเราใส่ลดน้ำทีละแปลงเราก็แบ่งครึ่งเลย
อืม อืม
ดูดปุ๋ยไปครึ่งนึงอ่ะคือแปลงนี้
อืม
ดูดอีกครึ่งนึงไปแปลงนู้น
อืม
เราก็แบ่งอีก
อืม นี่ฮะ
อืม
ไม่ต้องกะเกณฑ์วิชาการ
เออ
ใส่แล้วมันได้ผลก็คือว่าผลประโยชน์ได้ผล
ใช่
ใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวมันมีกากเยอะๆเราก็เทมันทิ้งไป
เททิ้ง
เออ
อย่าไปใส่ในโคลนหน้าตาย <laughs> เพราะเค็ม
เออ เราก็ทิ้งไปเราก็ทิ้งเอามาใหม่
ใช่
เราก็ใส่ไว้เหมือนกัน
ถึงครึ่งไหมโคนไอ้เลนไอ้กากมัน
ไม่ครึ่ง
นิดเดียวถึงกันเนี่ยคือที่เหลือใช่ไหม
เนี่ย เนี่ย เนี่ยพอเพิ่มลูกนึงเนี่ย
เหลือน้อยมาก
เนี่ย เนี่ยลูกนึงนะให้นะ
เออเหลือน้อย
เนี่ยลูกนึง
บางคนก็บอกว่าเป็นครึ่งถังไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
เออน้อยละลายละลายก็หมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไอ้ที่ที่มันยังไม่ละลายเราก็เอามากากไว้นี่ก่อน
เนี่ยมากลางเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เพราะว่าเม็ดมันจะแข็ง
ยัง
อ่าไม่จะแข็ง
เออเดี๋ยว
เออ
อืม
พอนั้นเราก็เอามาเทใส่นี้
มาใส่
เราเอามาเทใส่
เราก็กองใส่นี้
เออ อืม
เออ
ถ้ามันมันกากจริงๆก็ทิ้งไป
อืมจึงไป
อืม
โอ้ไม่มีเสียเลยนะ
อืม
ไม่เสีย ให้มันละลายจนกว่าจะหมดอะ
ไม่เสียเออใช่
คนไปคนมานี่แหละ
มันมันมันไม่ใช่เหลือแต่เม็ดปุ๋ยแบบเรา
อืม เออ เออ
ไม่ใช่
อืม
มันมันเสียเอาง่ายๆว่าสักห้าเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โหน้อยน้อยจัด
เออ
อืม ปึกเลย นี่ก็ปล่อยน้ำเลยสิวันนี้
นี่ปล่อยไปแล้วนี่เขาจะใส่ปุ๋ยนู่น
จะใส่ปุ๋ยตรงนั้นแหละ
อ๋อ
เพราะไอ้ใส่ไปเมื่อเช้าไม่ได้
รดน้ำสองครั้งไงเดี๋ยวบ่ายเราก็ใส่แล้วก็เอาน้ำรดทับอีกที
ดูดูไงไม่แห้ง บอกนี่
ไม่แห้ง
โอ้แรงไงก็ไม่แห้ง
ไม่แห้ง
ตาน้ำ
แถบแถบแถบนี้
ต่ำนี้มันจะเป็นอย่างนั้น
โอ้โห
หมู่บ้านนี้จะเป็นอย่างนี้
หมู่บ้านนี้มันเป็นอย่างนี้
หมูอื่นแห้งหมด
เออเออ เนี่ยก็ถึงบอกไงว่า
เออ
ทั้งทั้ง
ทางตำบล
ดาดี
ทั้งตำบล
ตำบล
ถ้าว่าจะทั้งอำเภอ
เออ
น้ำบาดาลที่เนี้ยเก่ง
โอ้โห ตานเธอทานน้ำดีจัด
สมัยก่อนไม่ใช่บอเจาะอย่างนี้นะคนขุด
เออ คนขุด
สมัยก่อนนี่คนคูบหกเมตร
น้ำตื้น
เออ
ดูดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่แห้ง
ตาน้ำไม่ออก
แต่เดี๋ยวนี้ไอ้
ผู้ใหญ่
กรมทรัพย์เขาเอาผู้ใหญ่เขาเอากรมทรัพย์มาเจาะ
อืม
แต่นี้น้ำชั้นบนเนี่ยมันเลยไล่ไปรวมกันชั้นล่างหมด
หมด อืมโอลงไปอยู่ชั้นล่างหมด
อืมแต่นี้เราก็เลยดูดลึกหน่อยหนึ่งตอนนี้ดูดอยู่ประมาณ
นี่
ประมาณ หกเมตรถึงสี่เมตร
อืมโอ้ก็ไม่ลึกหรอก
เฮ้ย ไม่ใช่สิบ
สิบ
แปดเมตรอ่ะ
ประมาณแปดเมตรสี่วา
อันนี้ดูเข้าใจ
นะจะเอาน้ำมา
ลูดไปรถนู่น
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาน้ำนี่ใส่ถัง
อ๋อ
นั่นนี่เขาเขายังไม่ได้ดูดเอาน้ำก่อน
อ๋อ
เอาน้ำใส่ถังก่อน
เดี๋ยวน้ำจะถังแล้วปุ๋ยลูกนั้นมาใส่นี่
อ๋อ
<laughs>
นี่นะครับนี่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 
เออ
สาธิตให้ดูเลย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวปุ๋ยมาใส่เนี่ย
อ่า เดี๋ยวต้องดูตอนเทปุ๋ยก่อน
เออ ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอยู่นู่น
เท อ่ายอมขับรถ
พูดเขาก็รู้ภาษาเกษตร
รู้ครับเขารู้ใช่เดี๋ยวก็เอาปุ๋ยสิบเจ็ดนะครับมาใส่ทางนี้ครับ
เพราะของเรามันไม่ใช่ซับซ้อน
ใช่ซับซ้อน
อืม
เอาสิบเจ็ดขุนศึกมาใส่นี่
เออใส่นี่
อ่าใส่นี่ฮะ
แล้วเราสมมติว่าวันหนึ่งเราใช้ห้าโลเราก็ตักมาวันละสิบลิตร
อืม อ่าใช่ใช่
เนี่ย
ถ้าใครต้องการข้อมูลที่เพิ่มกว่านี้ก็ ทัก inbox มาเดี๋ยวจะให้ข้อมูล
อืม
จากพี่น้อยเอาข้อมูลจากพี่น้อยมาใส่ให้นะครับ
อืม
ไม่ไม่มีหลักเกณฑ์หลักการวิชาการครับเอาความสะดวกสบายและใช้แล้วได้ผลครับอย่างนี้ดีกว่าถ้าต้องการข้อมูลแน่นก็จะทำให้ใหม่
อืม ได้ เนี่ยที่มองมองเห็นคุณภาพอะเป็นแบบนั้นแหละ
เออเป็นแบบนี้แล้วนี่
เหมือนคนกินข้าวกินทุกวัน
สวยไม่มีที่ตีเลยพี่เสมอ
อืม
เสมอจัด
เก้าสิบ
อันนี้ยังไม่เคยใส่เจ็ดเลยยัง
ยัง
ในเวเวทสาม
เพียงแค่ใส่เสมอไปน้อยๆวันละโลสองโลต่อไร่
ใส่เสมอ ใส่เหมือนกันตัวนี้
ใส่น้อย
อ่า
เราเพราะมันแปลงเล็ก
เป็นเล็กอ่า
ใช่ เรา
รอบนี้ก็ต้องใส่ยี่สิบเอ็ดสามสาม
เนี่ยพอมันเริ่มเลื่อยขึ้นข้างเราก็เริ่มอัด
อืม
จากวันละห้าโลก่อนต่อไร่นะ
อืมอืม
ต่อเนี่ยเนี่ยแต่แต่สามไร่เนี่ยใส่ห้าโลอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ใส่ประมาณเนี้ย
โอ้โห แน่นอน สวย นี่แหละครับทุกท่านเนี่ยตามมาดู
พอแล้วพอก่อน
อ่า
เดี๋ยวปุ๋ยมาถึงใส่
สวน ของพี่น้อยนะ บ้านหนองไร่ครับที่เอาสิบเจ็ด สิบเจ็ดตราขุนศึกนะฮะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดทำสามมาใส่ต้นเล็กสิบเจ็ดใส่ตอน มีลูกแล้วนะฮะอ่านี่เปิดปุ๋ยแล้วนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูเนี้ย
เราจะดูออกเปิดเปิดปืดนี่ฮะ
พอนั้นมันจะยุบเนี่ย
ปุ๋ยดูไปพร้อมกับน้ำแล้วครับ
เริ่มยุบละ
มา
เราเอาน้ำปุ๋ยอันเนี้ยมาใส่นี่
อืม อ่า
คนน่าจะไปพ้น
คนน้อยๆก่อน
โอ้เป็นที่ปุ๋ยชัวร์ผมไม่แล้ว ลูกขึ้นนวลเห็นชัดเลย
โห
เออจริง
เห็นชัด ชัดแบบคนละครึ่งเลย
แต่พงบอกก็ไม่เชื่อหรอกทดลอง
ตะทงตะทงเขาบอกที่ผมไป
เออก็พี่ไปอ่ะพี่ว่าไปวางลูกหนึ่ง
นั่นแหละผมไปพบผมเอามาลูกหนึ่ง
อ่า
ผมมาถึง มันก็มันก็ประมาณเนี้ย
อืม อืม
ผมก็เอามาคนเลย
คน
คนคนขยำอุตส่าห์เอาน้อยนึง
เออ
แล้วก็เอาใส่ดูดไปอย่างเงี้ย
อืม
อีกวันหนึ่งรู้ผลชัดเจนเลย
วันเดียวชัดเจนเลย
เจน
วันเดียวล่ะ
ลูก
เออวันเดียวเลย
ลูกลูกลูกไอ้ที่มันมันมองดูมันมันจะแหลมอีกแล้วอะลูกเล็กเราก็มอง
เออ เออ
มันจะหัวโต
รู้นะ
มันจะหดหัวโต
เออ มันดิ้งเลย
เออ
โอ้โห
มันดิ้งแล้วมันยืด
ยืด
ช่วยเลย
โบะจบ
อืม
เห็นไหมเท่ามันไม่น่าไม่น่าสวยอ่ะ
ไม่ไม่น่ามีลูกหรอก
เออ
ถ้าทำอย่างนั้นมันต้องงองอ
ไม่สวยอ่ะ
นะพอมา
ทิ้งแล้ว
เออ
ทีแรกอะเขาให้ผมถอนทิ้งไปแล้ว
เออ
เขาว่าปลูกไว้ก็เสียเวลา
เออ
ผมก็คิดตามมันก็จริง
เออ จริง
แต่นี่
เจออาจารย์
พอรักษาขึ้นมาน่ะพอได้ปุ๋ยอาจารย์ธงก็บอกว่าลองเอาปุ๋ยนี้มาใส่ดู
อืม
ให้มันเป็นให้มัน
อืม
เออ
เป็นครูสอนเราเพราะว่า
เออ
เออ
เราจะได้รักษาถูก
พูดง่ายๆว่า
ใช่
อืม
รู้หมดทุกอย่าง แปลงนั้นนะ
วิชาอาจารย์เลยนั่นนั่น
อืม ได้เก็บ
แล้วดินตรงเนี้ย
ได้เก็บเป็นตัน
ผมผมสรุปแล้ว พี่ผ่านใช้พืชเพลงมาหมดแล้ว ผ่านมาหมดแล้วผ่านทุกสูตรแล้วผ่านทุกยี่ห้อ
อ่า เออ
พูดง่ายซะ
ใช่
แต่ดินดินตรงนี้ ตอบโจทย์
ชอบ
คุณศึก
ผมผมนะไม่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 ใช่ว่า
อืม
<coughs> ผมใช้แพงกว่าคุณสึกอีก
อ่าใช่ผมเชื่อ
ท่อนหนึ่งก็ประมาณพันหนึ่งเก้าร้อยห้าสิบพันหนึ่งท่อนหนึ่ง
อืม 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 ยี่ห้าโล
ยี่ห้าโล
ใช่
เนี่ย
แพงกว่าหลายเท่า
ผมผมใช้แบบนี้เลย
เออ
แต่ก็ยังตอบสนองไม่เท่าคุณศึก
ไม่ได้อ่านี่ฮะ
เนี่ยอย่ามาใช้มะนาวด้วยนะเนี่ย
ยอม นี่นะ
มะนาวไม่ต้องพูดถึงเลยสวยจัด
นะ
เนี่ยอย่ามาใช้มะนาวเนี่ยขยายลูก
ปึ๊บ ไป
มะนาวเนี่ยผมจะใส่แล้วให้มันขยาย
อืม อืม ขยาย
ที่บ้านผมมะนาวห้าร้อยต้น
อืม ขยายอ่ะตัวสุดนั่นอ่ะ
เออ
ตัวนี้มันก็ขยายแต่สิบสามสามเอ็ดมันขยายกว่า
สิบสามสามยี่สิบเอ็ดขยายฟ้า
ใช่เพราะมันตัวกลางมันน้อย
อ๋อ
ตัวตัวหน้าตัวท้ายเยอะ
อืม
นั่นแหละไม่พ้นจน
แล้วเดี๋ยวจะเอาสิบเจ็ดมาใส่ก่อน
สิบเจ็ดก็ได้สิบเจ็ดทางก่อนเลย
เออแล้ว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 ก็
ต้นด้วย
ใช่
เราก็ทับด้วยตัวที่บำรุงลูกทีหลัง
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ตอนนี้ต้นมันเหมือนกับเราให้มันออกดอกกับต้นมันยังไม่ไม่หึ่ม
ไม่ฮึบเลย
ใช่
พี่ต้องเอายูเรียผสมไป
เอ่
หน่อยหนึ่ง
อให้มันหึ่มก่อน
ทำให้ฮึม มันจะพรึบเลย ถูกต้องนะนี่
ถ้ามันหึ่มแหละเดี๋ยวอะไรมันก็ดี
ใช่
เนี่ยเนี่ยเหมือนแปลงเนี่ย
วัน นี่
มันเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มฮึมแล้วนี่
อ่า เดี๋ยวพอได้
อืม
ปุ๋ย
อืม
ขุนศึกมาเดี๋ยวมันก็
นี่นี่ได้สองอาทิตย์แล้ว
ฉีดทางใบตัวนั้นนะ
อืม
ฉีดเข้าไปเลย
อ่า
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้
เพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะให้พี่ตั้งแต่ต้นเล็กไปยันเก็บเลย เพราะว่าเขาต้องหาแปลงทดลองหาคนทำจริงแบบพี่อะ
อืม
มันยากคนที่มันจะฉีดแล้วสังเกตมันไม่มี
เนี่ยถ้าเราทำไม่จริงเราลงทุนไปแล้ว
อืม เออ
มันจะเสียหาย
ไอ้ไอ้ฮอร์โมนเนี่ยเราก็รู้วิธีใช้อยู่แล้วเราก็รู้วิธีอยู่แล้ว
ใช่
ฉีดแล้วมันงามแล้วเราต้องรู้ต้นทุนถูก
ยิ่ง ยิ่งยิ่งเราได้ฮอร์โมนดีๆมาช่วยเรานะอืมความสำเร็จมัน
อ้าว โอ้โห จบเลย
มันมันมัน
แล้วต้นต้นทุนมันต่ำแล้วผลผลิตดีก็รู้ต้นทุนแล้ว
มันง่าย ใช่ เนี่ยเนี่ยผมเจอปุ๋ยเนี่ยต้นทุนต่ำ
อืม อืมต่ำ
ต่ำแน่
ต่ำแน่เลย
ผมเคยใช้ท่อน
เพราะว่าของสวย
เออ
หนึ่งเป็นพัน
มันเยอะกว่าของไม่สวย
ใช่
ใช่ปะ
มันก็มันผ่านแล้ว เดี๋ยวสภาพอากาศร้อนๆอย่างงี้มันกินปุ๋ยขนาดนี้หน้าอื่นไม่ต้องพูดถึงหรอก
<laughs>
แต่มันหนาวจัด
มันน่าจริง
หนาวผักพืชไม่โตหรอก
โอ้โห
แตง
ไม่
อืม
แตงนี่แตงนี่กี่วันวะ
โต สิบสี่วัน เอ้ยสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว
เอ้ยสองอาทิตย์
แต่งร้านประมาณเนี้ยอืม
สองอาทิตย์หน่อยๆ ก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดวัน
เดี๋ยวเจอปุ๋ยก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหม
แต่แต่แต่อันเนี้ยสองอาทิตย์ปลายเนี่ยนะ
อืม
เออไป
แต่อันนู้นนะก่อนวันสองวัน
อืม
เราส่งหวานเพราะความจะปลูกเสร็จ
ปลูกเองไงไม่ได้ให้เขาไม่
เออ
ไม่ได้จ้าง
ได้จ้าง จ้างแล้วมันไม่ประทับใจ
มันวางทรงอะเม็ดก็
มันมัน
บางทีมันโยนทรง
แพง
ถูกต้อง
เราให้เม็ดมันใส่สอง
เออ เรา
อืม
เม็ด
จะคล่องยังไงยังไง มันก็ต้องลากของของเราอยู่
ใส่ใส่ถุงละเม็ดใส่ทีหน่อยมันก็ได้ดีเหมือนกัน
เออ
แต่สองเม็ดเนี่ยมันกันตายแต่ว่ามันไม่ได้ผล
แต่ผม แต่แต่ผมใส่เม็ดเลย
เนี่ยเม็ด
เนี่ย
อืมละเม็ด
เออเม็ดเขาก็ขึ้นดี
เนี่ยใส่เม็ดเลย
โอ้ยไม่ต้องแซม
อืม ไม่ต้องเสม
ใส่น้ำยงน้ำหยดวางเองหมด
อืม
ไปใช้คนอื่นวางไม่ได้ผล
นี่ก็ใส่ขุยมะพร้าว
อืม
บางคนว่าขุยมะพร้าวใส่แล้วตายผมมันมองของพี่มันให้ตายเลย
ขุยมะพร้าวโอเคป่ะทุกอย่าง
อ๋ออ๋อ
ขุยมะพร้าวจืด ดินมาผสมใส่ปุ๋ยมามั่งอะไรมามั่ง
อืม อืม
นั่นแน่ไปอีแปลงนั้นนะเป็นภูเลยไอ้ที่สิบหกถุงร้อยอ่ะ
ของเราเสียหมด แปลงนู้นนะผม
อืมว้า
ช็อตเลยช็อตครึ่งนึง
อันนั้น แกล้แกล้เผาครับ
เออ
อีกอีกเจ้าหนึ่งดีอีกเจ้าหนึ่งไม่ดี
ถ้ามันมันไม่เชิงแก้เผาหรอกมันเป็นดิน
ดินดินแล้วก็มันมีแกลบเยอะ
เขาเขา
แกลบแกลบดำเยอะ
แกบดำเยอะเขาเอาไอ้นี่ฉีดไงเอาปุ๋ยฉีดเข้าไปเยอะเกินไปมัน
เค็ม พอเราใส่ต้นเล็กก็ยุบหมดแหละ
เออมันยุบหมด
ยุบหมดไปโทษเขาหรอก
นั่นนะแปลงนั้นนะผมผมก็ลองผิดลองถูก
อืม อืม
ปุ๋ยไอ้ดินอีกเจ้าหนึ่งใส่ดีแต่อีกเจ้าหนึ่งไม่ดีเราเลยไม่รู้ว่า
อืม ไม่ยอมไปใส่เลยสักสูตรจบ
เรา เออเลยไปเอาขุยมะพร้าวมาใส่
ตัดปัญหาทิ้ง พอมะพร้าวจบพอเก็บความชื้นด้วย
ขุยมะพร้าวมันจืด
ใช่ เก็บความชื้นได้ดี ดินนี้จะไม่เคยปลูกแตงทุกปีปลูกทุกปีไหมตรงนี้
อันนี้มันเป็นที่นา
ไม่เคยปลูกปลูกปีนี้ปีแรก
เขาก็ปลูกกันมาก่อนนั่นแหละ
เมื่อก่อนเขาก็ทำพ่อก็ทำ
อ๋อ
แต่แต่ทีนี้ว่าเออเขาเขาไปได้แฟนที่นู่น เขาปล่อยล้างไว้สักปีหนึ่งเนี่ยผมก็เลยมาซ้ำมาทำ
อืม อืม
ไม่ใช่ที่ว่านี่เขาเช่า
เขาเช่างานปิดทองไง
อ๋อ
ห้องไม่ที่จะรถ
แต่นี้แต่นี้ไอ้น้องมันก็เลยไปปลูกมันปลูกอะไรอยู่ที่
อืม เออ
อ่างหิน
อ่าเห็นอืม
เห็นมันรกก็เลยเออมาทำให้มัน
สวย ดินเนี้ยมันดินสวยนะดินดีนะแต่มันเป็นดินเหนียว แต่โดนโดนโดนดินน้ำมันลื่นเนี่ยลื่นแพลดลื่นแพลดอะไรเนี่ยแต่เราก็ต้องให้ระบบน้ำหยดอะถูกต้องแล้ว
ใช่ อย่างอื่น
อืม
ผมเนี่ยปลูกแตงน้ำหยดเนี่ย
อืม
พอ พอปลูกปุ๊บเนี่ย นี่น่า น่าจะยี่สิบปีแล้วมั้งใช้น้ำหยดมาเนี่ยผมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ เรามีเวลาทำอย่างอื่นนะ
เนี่ยยัง
อืม
เรามีผมมีสปริงเกอร์เป็นยี่สิบไร่นะไม่ใช่ไม่มีนะเนี่ยสปริงเกอร์ยี่สิบไร่เนี่ย
อืม อืม อืม
จ้างเขามาต่อสปริงเกอร์ไร่หนึ่ง
อืม
สองคน
อืม
วันหนึ่งยังไม่เสร็จเลย
อืม
ต้องสองวัน สองวันเป็นเงินเท่าไหร่คนละสามร้อย
โอ้ไม่ไป
กับหกร้อยเป็นพันสอง
พันสอง
ผมซื้อสายน้ำหยดได้สองขวดพันสอง
อืมพันสอง
พันสองผมลาก
อืม
วันเดียวอะได้สองอันแล้วก็คลุมผ้าเสร็จ
อืม อืม
เนี่ยถือว่า
สบาย
มันมันประหยัด
ประหยัด
ประหยัดประกันเยอะไปทางนู้น
ไป
ไอ้ไอ้ปุ๋ยตัวเองปิดแล้วกัน
นี่ทางนี้เขาเปิดไว้
ฮะ
เปิดนี่ไว้
เดี๋ยวเขาก็ปิดให้เขาเองนั่นเขาปิดแล้วนะแล้วเขาไปเปิดเขาเปิดเสร็จเขาก็เดินมาเปิดปุ๋ยไปอีก
อ๋อ เปิดวาล์วนู่น อืม
คือว่าเอาเอาน้ำทับหัวสัก
เอาน้ำทับ
ห้านาที
อืม
อะไรเงี้ย
ไปเดินระวังร่องนะฮะ ลุยถึงที่ตัวอ้วน ไม่ได้ขายอยู่อยู่บ้านอย่างเดียวเราต้องมาดูพื้นที่เลยครับ ดูรายลูกค้าว่าใช้แล้วเป็นยังไง
ให้มันชัดเจนนะ
ชัดเจนฮะเนี่ยใช้จริงฮะเจ็ด เจ็ดเราไม่ได้ตอบโจทย์แต่ใน กระพงกระโพดในกระลงกระลำฮะมะเขือ นี่มันตอบโจทย์ทั้งพริก ทั้งที่แตงนี่จะลงน้ำหยดเนี่ยเพิ่งครั้งแรกเลยนี่ที่พี่เอามาใช้น้ำหยดเนี่ยพี่น้อยมาใช้อะ แต่สามารถเขาจะไปวางในสปริงเกอร์
สปริงเกอร์แล้วมัน
สิบเจ็ด
เหมือนเราเอาไปทิ้งครึ่งนึงอะ
ถึงครึ่งอยู่แล้วนะ
แต่อย่างเงี้ยพอมันกินหมดอะ
อืม เสมอมากเลย อืม เนี่ยช้าไปถ้า มาเร็วกว่านี้จะเอาสปาร์ตันมาให้ลง จากสองร่อง
<laughs>
แต่ยันตกยันโคนเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดงนู่น
เออลงหน้านะ
เดี๋ยวดงซ้ำอะ
อืม
ใครดีใครใครแน่มาเลย
แต่ว่า
นี่คุยเรื่องจริง
แต่มันลองมันลองมาเยอะหรอกมันแล้วเราว่าไอ้ สเก็ตนู้นเขาจะติดตรวจพันเนี่ยแหละ นี่
นี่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 อันนี้
สวย สวย
แฟนผมเขาหลง
อืม
มันปลูกแล้วอย่างว่าผัดซ้ำเลยได้สองต้นนะ
ต้นจะดีเหมือนกัน
ดีนะ
ดีสิ
หน้าปึ๊กเลยนะ
นาปึกเลย แต่มันเปลืองเม็ดแต่มันดีแต่ดีขึ้นขึ้นหมดเลยนี่
แต่ เออแต่อาจารย์ธงเขาบอกว่า เม็ดเดียวก็เถอะเขาว่า เดี๋ยวมันก็แตกเต็ม
อ่าเพราะว่าเม็ดเดียวเนี่ยมันกินเต็มที่แต่ซองนี้มันแย่งกันแต่ลูกมันจะ
อืม อืม
จะจะไม่ค่อยดี
ใช่
นี่ครับน้ำหยด ขนาดความห่างสิบเซนใช่ไหม
อ่าอันอันนี้สิบเซน
สิบเซน สิบเซน
อันนี้สิบ
อืม แค่วางท่อนี่ก็ โอ้โหบานไทยแล้วทั้งน้ำทั้งอะไรมานี่หมดเลยนี่
เนี่ยผม
อืม
ทำแบบ เราคิดได้ไงเราก็ทำไปอย่างนั้น แต่ธรรมดาปกติเขาจะเจาะตัวนี้กันผมไม่เจาะ
อืม
ใช้ใช้ระบบสปริงเกอร์อย่างเดิม
อืม
ใช่ไหมถ้าสปริงเกอร์มันก็ไปอย่างนี้งี้งี้อันใครอันมันแต่ผมเปลี่ยน
เรียน อืม อืม ใช่
เอาไอ้นี่มาต่อแล้วเจาะอันเล็ก
ใช่
เราไม่ต้องเจาะแป๊บเมนให้มันเสีย
โอ้จะไปเป็นเสียงของใช่อย่างนี้ดีเนี่ยเนี่ย
อืม อืม
ผ่านมาอย่างนี้ครับนี่ในเมน
เออ
แล้วย่อยมาจากเมนแล้วไปเจาะไอ้ทอนู้น
เออเจาะแล้วใส่ใส่
นี่ไอ้สองร่องหนึ่งสองไอ้สาม
เออ
อืมไอ้สาม
สามได้สี่ได้
ตีได้แล้วจะเราเอาความยาว
เออ แต่นี้จัน
อย่างเงี้ยหรือง่าย
เออเออผมสมมติว่าเลิก เก็บหลักอย่างเดียวเลย
อืม
เก็บหลัก
อืม
ถ้ายางปุ๊บรถยางถูถ้ารถไถถูถ้าไม่ถูเราก็เก็บออกเผาไฟเลิก
อืม อืมเลิก
ทำไม
สบาย
ใส่น้ำหยดผมตีว่าสามรุ่นเนี่ยปลูกสามครั้ง
คุ้ม
เลิก
คุ้ม
ครั้งเดียวก็คุ้ม
เสมอ
ถ้าได้ราคาครั้งเดียวก็เกินคุ้มแล้วฮะ
อืม คุ้ม
ยังไม่ได้ปลูกก็คุ้มแล้วเราจ้างคนมาต่อสปริงเกอร์
อืม อืม
ซื้อไม้หลักมาตอก
อืม
เนี่ยมันค่าใช้จ่ายเยอะกว่าใส่น้ำหยดอีก
ใช่
และยังเราไม่ต้องตะพายปุ๋ยมา
อืม ใช่
โรย
เป๊ะเป๊ะนะ
เราหิ้วแค่วันละห้าโล
นี่ครับ ดูมาดูพื้นที่จริงของพี่น้อยเลย มีทั้งชุดแปลงใหญ่นะฮะที่ลูกไม่ค่อยดี พอใส่สิบเจ็ดไปลูกขึ้นนวล
เออนวล
นะ แล้วก็มาดงเล็กครับ
ตรง
ตรงเลยมันเหมือนมันเหมือนไอ้โกหกเลยฮะจะไปดูในสวนโอ้โห
เออ
สุดยอดเลยฮะ ใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ทัก inbox มาได้นะครับ จะให้ข้อมูลโดยละเอียดเลย แต่ก็ถ้าใครสนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ก็ที่ร้านต้วนอ่าที่ผู้ขายปากซอยทองหลวงสามสิบเจ็ดหรืออีกสาขาหนึ่งสาขาหนองน้ำใสครับ
โอเค
ใครอยู่โซนหนองหนองได้ฮะหนองไผ่เขาดินก็แวะที่สาขาบ้านหนองน้ำใสได้เลยครับ มีขายสองที่สองสาขาครับอ่าเอาวันนี้ขอบคุณพี่น้อยมากครับนะให้เสื้อไปเลยอีกตัวหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลย ที่พามาชมนะครับอ่าวันนี้ตะวันขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ